สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสวัสดีแบบไม่ยกมือนะคะ พบกับตาล Hattha Channel ค่ะ สำหรับ EP นี้ก็คือ EP ที่ 26 แล้วค่ะ วันนี้ตาลจะพาไปกินราดหน้าหมูนุ่ม หลังจากคลิปนั้นที่เราพลาดมาแล้ว คือร้านเขาปิด มาลุ้นว่าวันนี้ร้านเขายังจะปิดไหมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ใส่แมสก่อนออกจากห้อง นี่ค่ะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ นี่มีถุงผ้าช่วยลดโลกร้อนเวลาซื้อของกลับห้อง แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็ นี่เจลล้างมือ เอาไว้ล้างมือถ้าร้านไหนเขาไม่มีบริการเราก็จะได้มีเป็นของตัวเองค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ร้านจะเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูว่าร้านจะเปิดไหม ปิด Oh my god เดี๋ยวไม่เป็นไรอะค่ะ เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ตันจะได้อะไรกิน เสียใจอ่ะ ค่ะ ตอนนี้ตาลมาอยู่ที่ร้านต้องแวะค่ะ เพราะว่าร้านราดหน้าที่เราไปกินตั้งใจจะไปกินปิด ก็เลย เดี๋ยวพาแฟนมาดูร้านต้องแวะก่อนดูว่าจะมีอะไรทานหรือเปล่า แต่ตาลก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะกินอะไร มันยากเนาะเวลาเราหิวแต่เราไม่รู้ว่าเราจะกินอะไร อันนี้ร้านต้องแวะนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารรวมค่ะ มีทั้งอาหารไทยแล้วก็ฝรั่งสเต็ก อาหารตามสั่งอะไรเงี้ยมีครบ แต่แฟนเขาน่าจะสั่งเป็น อาหารตามสั่งมั้ง เดี๋ยวก็ลองมาดูอีกทีว่าแฟนจะได้อะไรทาน แล้วก็รอดูว่าตามจะได้อะไรทานนะคะวันนี้ เราก็ได้ร้านที่จะกินกันแล้วนะคะ แทนราดหน้าที่อกหักไป ก็คือจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มี แต่ตาลไม่แน่ใจว่าจะกินเป็นร้านไหน เดี๋ยวขอเลือกก่อน นี่ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เดี๋ยวสั่งเลยค่ะ ที่รักเอาอะไรอ่ะ ไอ้นี่ก็มีนะเมนู
บะหมี่เนื้อดีกว่า
เขาเอาเส้นเล็กเนื้อสดลูกชิ้นดีกว่า ที่รักเอาบะหมี่เนื้อนะ นี่ไงนั่งได้ เอาเส้นเล็กเนื้อสดลูกชิ้นค่ะ ทานนี่ค่ะ
แล้วก็บะหมี่ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
บะหมี่หมดแล้วค่ะ
มาม่าก็ได้ครับลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
เปื่อยค่ะ
ตกลงกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ตามสั่งไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอดูกันนะ นี่ได้แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด เส้นเล็กเนื้อสด ของแฟนเป็นเส้นมาม่าลูกชิ้น น้ำตก เดี๋ยวเรามาปรุงแล้วก็กินกันเลยค่ะ ปรุงก่อนก็ได้
เท่าไหร่ครับ
สักครู่นะคะ
ก็เขียนไปแล้วไง
นี่ไงไหน62ไหนเขียนไปตรงไหน62เขียนเลข2พี่นากับพี่ตั้มมา นัดกันเหรอ
อันนี้อะไร
พี่เขามาเลยเดี๋ยวต้องโดนแซวแน่เลย เขาไม่รู้พี่จะกินเลย
เอาบอก จะได้ เผ็ดร้อน มีถั่วด้วยแต่เขาไม่ใส่
แป๊บนึง เราต้องออกมาทำตรงแท็กซี่เหรอ บ้าเหรอออกมาทำหน้าบ้านเราลูก62เลข2อันนี้เลขอะไรเนี่ย เลข4มันต้อง62เขียนแบบนี้
ให้เขียนกับแม่ให้แม่สอนไหม ให้ฟาดไปด้วย ไม่มีความจำเลย
2 เลข6กับตัวนี้ ตัวนี้นี่ตัวนี้เนี่ยเขียนที่ตัวนี้ ไอแมนมันยัง นั่นแหละเลข6กับเลข3ทีนี้
เห็นถ้วยลูกชิ้นด้วยปะแต่เห็นถ้วยก๋วยเตี๋ยว
เขียนต่อ6 นี้เขียนอีกไง60เขียนเลข6 ถูกแล้วนะ เลข 6 ถูกละ ไม่เกี่ยว เขียนไปอีกมันเป็น6 ถึง 10ไง เข้าใจไหม 61 62 63 64 65
สงสัยจะจริงวะ ความเชื่อของเรา
66
อะไรนะ
ความเชื่อของเราสงสัยจะจริง
ว่า
เร็วๆเขียนมา
ได้อยู่
บอกว่าหันมาทางนี้เนี่ยเลข6ตัวนี้ ไม้อยู่ไหนวะ เอาใหม่เร็วๆตั้งใจทำน้องก้าว
อืมอร่อย
6หันมาทางนี้
ทำไมผมแก้ไม่ได้
โอ้ไม่ใช่แล้วมันยาวไปมันยาวไป
มาจ้ะ อย่าลืมเช็ดเชือกก่อนทานอาหาร
ลบหมดเลยไงเพราะทำผิดไงทำผิดต้องลบหมดเลย
แต่อนุญาต
เร็วเขียนใหม่ เนี่ยให้มันตัวเล็กแบบนี้
อนุญาตใส่แมสนะคะ
หกไทยเขียนแบบนั้นเหรอ
มีแคบหมูเลยค่ะ
แบ่งลูกชิ้นให้ลูกหนึ่งเอา
มา ใจดีจัง thank you
นี่หกไทยมันเขียนแบบนี้
ผมมีตั้งสี่ลูก
เสร็จแล้วค่ะ ปรุงเผ็ดเปรี้ยวหวาน ของที่รักสั่งเป็นเนื้อสดลูกชิ้นไหม
เนื้อเปื่อย
นี่เขียนแบบนี้ เห็นไหม
ชอบกินเนื้อสด
ทำใหม่เลย อันนี้ดีจะทำให้ดู
เนื้อสดค่ะ
ต่อมา
โชว์เนื้อเปื่อยให้เขาดูหน่อย
ยกเอาแก้วดำ
โอเคค่ะ
อร่อยอ่ะ
ไหน มันผิดตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย
กินเผ็ดๆร้อนๆ
มันไม่เหมือน
เข้ากับบรรยากาศเย็นๆ
นี่มา
เดี๋ยวเขาบอกว่าจะไม่หนาวแล้วใช่ไหม
เร็ว เขียน
ใช่
<laughs> เราต้องรีบกินอะไรร้อนๆแล้ว
มาเร็ว 63เลข3
ขอรีวิวเนื้อเปื่อยหน่อยนะ
ไหน
เดี๋ยวเอาเนื้อสดคืน
เออ นั่นเลยสวยๆค่ะ
อันนี้เนื้อเปื่อยค่ะ ขโมยของแฟนไปกิน
4 3เหลือ64ยังไง
อาจจะเสียงดังหน่อยค่ะอยู่ติดถนน
64 ยังไงนี่64เขียนตรงนี้ เร็วๆคนเก่ง ใช่นี่64 64ตรงนี้เนี่ย
เขาก็พอดูคนใจไปเรื่อย
ก็65ตรงนี้ <laughs>
เออ
อันนี้ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเอ็น
แม่นเป็นน้ำขายน้ำ
เอ็นเนื้อ
อย่าง
ลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นอร่อย เป็นเนื้อแท้ค่ะ แป้งน้อย
เนี่ยเลขหกแบบเนี้ยหกแบบนี้สองตัวติดกัน
อร่อยอร่อย
เก่งมาก
ดูว่ายังมา
เจอร้านประจำละ
เฮ็ดเอง
เดี๋ยวจะกลับมาหยิบ
แคบหมู
แล้วก็67แบบนี้
ถ้าหมูจะกินกรอบๆถ้าเอาไว้ในถ้วยแล้วมันจะเปื่อย
โอ้ย ซ่อนเรา ให้เขาไม่โลก โอ้ยตายแล้ว
เขียนตรงนี้
เนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้นอร่อยมาก
ไปไหนมา
เขาไงอาวุธเยอะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่
เดี๋ยวจะโดนค้อนอ่ะเร็วเร็วเร็วมา68ฟ้องแม่แก้วนะใครไม่ทำ
เขียนเขียนเขียนไม่ตั้งใจเดี๋ยวโดนได้ ถูกแล้วเนี่ยเร็ว
ตรงนี้ตรงนี้เขียนตรงนี้68
สินับไป
แล้วก็เลข8
ไปเงิน เงี้ยมาวัน ก็เลยนับ
อร่อยค่ะ
มีดอกนึงเราไป ซื้อเขาเนี่ย
เป็นเมียนออกมา
ไอ้พี่เฮียใส่มือขึ้นปาก มันนั่งเข้าเดียวเสียเลย
เสียยัง
มันนั่งตามกูคนเดียว
นั่น200 240
บ่มีหรอก เอาไปแต่ว่าเอาไป
แบบนี้
นี่เอ้า ใครจะเอา เงิน
บ่เห็นพอบาทเลยเหรอ
ใครจะเอา
นั่งตามกูคนเดียวนั่งตาม120 บาท
กินนะ
อันนี้
บุหรี่
แคบหมูค่ะ
จบ
แคบหมูกรอบ
ก็แล้วแต่ เฮ้ยโบมี่ เฮ้ยอันนี้เมาเมื่อคืนเมา
เมื่อคืนมึงไม่ได้กินกูไปเตะบอลมาเมื่อคืนมึงออกมาตามคุงเขาเดียวเข้าบ้านอ่ะมึงเมาตอนไหน
นี่ เขาบอกว่าตังค์หาย200
มันหายเลยเมื่อคืนมึงออกมานั่งเข้าเดียวเจ็บท้อง
ก็ออกมาก่อน
เจ็บท้องนะ
คือตังค์มา300
ตอนนั้นพี่เนี่ยนะ มึงก็มานั่งเข้าเดียว เอาไป
เขามานั่งเล่นด้วย
ตามกูเขาเดียว
ของดาวมาเขียน
เฮ้ย
แล้ว60แล้วอะไร69อะไร
สดค่ะ
69เขียนยังไง เขียน69
ทดแทนราดหน้าได้ หลังจากที่เราเจ็บจากราดหน้ามาก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาดามใจ
ฟาดหัวหนักเลย
นี่เร็ว69แล้วก็อะไร
ร้านที่เขามีทั้งหมูแล้วก็เนื้อเลยใช่ไหม
น่าจะ เขามีสองหม้อ
มีหมูแล้วก็มีแบบเป็นเนื้อ ใครที่ไม่ทานเนื้อก็สามารถทานหมูได้
กินกินกลางนั่น
ขึ้น
เลข7เลข
วันที่ออกมาถาม
เลข6
เฮ้ย
ฟาดไว้อย่างเงี้ยมันจำได้ เนี่ย7ตัวเนี้ยเนี่ย ของเก้าดูก่อน ดูก่อนพี่เบนชี้ตัวไหนดูก่อนเนี่ย นี่ตัวนี้ ผิด ไม่เอาเอาแบงค์บอกว่าตัวนี้ไงก็ตัวนี้ไง เขียนเร็วๆให้แม่มาเขียน
ทีเด็ดค่ะ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ
เลข0
ลงมือ ลงมือคือมึงไปกินมา
ไม่ได้กินไม่ได้เมา
แต่กันเสีย
แล้วก็7ตัวนี้
300ออกมาตามแตงเท300บ้า
เดี๋ยวจะกำลังจะสั่ง แค่ลวกลูกชิ้นด้วย ชอบลูกชิ้นเขาอร่อย วันหลังจะสั่งเป็นลวกลูกชิ้นแยกมา
ไม่เห็น
น้องกูนั่งสูบยา
ตอนนี้จะหมดละไม่ทัน
กูสูบยา
แล้วมึงตามมึงสูบยาเลยมึงก็ดีไปเลย
ก็มานั่งอยู่นั่น ก็มานั่งอีก
นั่งไหนกันนั่ง
นั่งอยู่มึงเก่า
ที่โยกโยกเลย
โยกเออ
มึงไปเขามาวงข้างในก็เสียก็เสีย ล็อกล็อก
จัดจ้านค่ะ รสชาติ
ไปอยู่หันมึงอยู่ไปเนาะ
นี่ไม่ว่าแต่ที่เขาถาม
ทำไมมันเอียงแบบนั้นน้องก้าว
ขึ้น ยืน
มึงเนี่ย
คนหายแต่ตอนเช้ามาปุ๊บ
ฮะ
เออ เป็นเงิน
บอกแกว่าเรากิน
แป้งคนยืน
แล้วก็เขียน3
อันนี้งานจำเป็นอีกแล้ว
ก็มี ไป แต่ว่า
ว่าคนนี้ เขามาคนนี้ก่อน แต่มันมาเอา บอกเขาโจทย์มาจริงว่า ยืนทาง
ฉันต้องกลับมาหาเขา
มันกัดตรงไหนไม่เห็นมันกัด
ตัวกู
เขียนก่อนเร็ว
นี่เลย
เขียน13เขียนไง
เนี่ยเจ็บกูจะมีนะ
เลข3เขียนไง
มึงเจ็บใส่บ่ได้เลย
เขียน ข้างหน้าเนี่ย
หมดแล้วค่ะ อร่อยมาก อุ้ย ใส่พริกเผาแล้วอร่อยอ่ะ อันนี้ของคุณแฟนค่ะ ไม่กินเผ็ด แต่ก็ใส่พริกไปนิดนึง
ดีนะดีนะ
อร่อยมากค่ะ
สวยนะ
เดี๋ยวรอดูว่าตันจะกินของหวานอะไรนะคะ ค่ะ สำหรับ เนตันก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว อร่อยค่ะร้านเนี้ยเพิ่งกินเป็นครั้งแรกหลังจากที่อกหักที่ร้านราดหน้าไป อันนี้คือร้านราดหน้า ที่เราตั้งใจมาตอนแรกแต่พี่เขาปิด ก็เลยให้พี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดามใจ อร่อยค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับมาอีกขอโทษทีที่ช่วงนี้คลิปก๋วยเตี๋ยว วอล์กกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ซื้อของกินกันเอาไว้กินตอนกลางคืนค่ะเพราะว่าแฟนเขาชอบทำงานตอนกลางคืนก็เลยต้องซื้อของกินไปตุนไว้ แล้วตาก็จะไปหาของหวานกิน รอดูกันไปกันเลย ค่ะ ตาลก็ได้มาถึงห้องแล้วนะคะสำหรับของหวานไม่มีอะไรทานเลย เพราะว่ามันก็ดึกแล้วด้วย กะจะกินชาไข่มุกก็ไม่เอาดีกว่า ก็เลยได้เป็นนมมาแทนกินแบบเพื่อไม่ให้เราแบบปวดท้องเกินไป เพราะว่าเมื่อกี้อาหารมื้อแรกเป็นรสจัดเกินไป ก็มีของไว้กินมื้อดึกค่ะ ของสดแล้วก็ของไอ้เนี่ย เดี๋ยวมารอดูตาลรีวิวอีกครั้งนึงนะคะ ว่าวันนี้ตาลได้อะไรมา สำหรับมื้อดึก หนึ่งมื้อ มีคนมาต้อนรับด้วย มีหมามาต้อนรับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาต้อนรับเหรอคะ ตัวนี้ต้อนรับไหม ค่ะ เดี๋ยวตันจะรีวิวอาหารสำหรับ 1 วัน หรือไม่งั้นก็หนึ่งมื้ออะค่ะ ที่ซื้อมานะคะ อันนี้เป็น คือหลังจากที่เราทานมื้อแรกไปก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เราก็เลยซื้อของเสบียงมาตุนเพื่อ มื้อดึกของเราก็คือ1คืนค่ะ เพราะว่าต้องทำงานไปด้วยแล้วก็ทานอาหารไปด้วย อันนี้เป็นของแฟนนะคะ สั่งที่ร้านแรกที่ไปแวะชื่อร้านต้องแวะค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดอเมริกันใช่ไหม ใช่ อันนี้ราคา 50 บาทค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างเมนูโปรดของ ท่านพี่เขาก็คือ กะเพราหมูสับไข่ดาว <laughs> อ๋อเขาแพ็คมาอย่างสวยเลย โอ้ไข่ดาวจริงด้วย <laughs> อันนี้ก็ราคา 50 บาทเหมือนกันค่ะ มีซอสมาให้ แล้วก็นี่ อันนี้บิน แพ็คมาอย่างสวย ชึบ อันนี้ก็คือเป็น ของสดนะคะ เป็นของตาล คือเราพยายามใช้ถุงผ้า พยายามฝึกนิสัยอะค่ะ ใช้ถุงผ้าเพื่อลดโลกร้อนรักโลกนะคะ ต่อให้โลกจะไม่รักเราก็ช่างค่ะ ก็คือนมที่ไว้จะดื่มหลังจากทานเผ็ดๆไป แล้วก็มีของสดเป็นผักบุ้งค่ะ วันนี้ตาลตั้งใจจะกินข้าวปุ้นซาว ผู้ใดทาเบิ้งข้าวปุ้นซาวก็รอได้นะคะ อันนี้ก็คือบวบงูนะคะ หรือภาษาอีสานเรียกว่าบักงูเงี้ยว <laughs> แล้วก็แมงลักค่ะ ค่ะ อันนี้แมงลัก หรือว่าผักอีตู่ในภาษาอีสานนะคะ บวบงูตันหยิบมา3ลูก น่าจะ5บาทมั้งคะ เขาแบบคิดราคาแบบนี้เอาให้หยิบเอง ส่วนถั่วฝักยาว 15 บาทค่ะ ได้4ลูก อันนี้ซื้อมาให้หมาค่ะ ให้น้องหมา ไม่ได้ให้คน หมาชอบกินถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแพงตอนเนี้ย แล้วก็มีไอ้นี่กระเจี๊ยบค่ะ 10 บาท แล้วก็แรดิตตันไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ น่าจะ25หรือ30มั้ง เพราะว่าเขาคิดรวมกันมาเลย ค่ะ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยว อันนี้พริกป่นค่ะ ปกติพริกป่นตาลจะกินเป็นของเซเว่นยี่ห้อ อะไรนะ ฟ้าไทยอะค่ะ อร่อย แต่ไม่ได้เข้าเซเว่นก็เลยหยิบจากร้านขายผักมาเลย แล้วก็นี่เมนูหลักของเราขนมจีน วันนี้เราจะทำเมนูข้าวปุ้นซาวกิน แล้วก็มีขนมค่ะ ขนมนี่จะ นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรวมๆนะคะ นี่ ค่ะ เป็นขนมไว้ขบเคี้ยวเวลาทำงานแล้วก็หรือดูหนังคืนนี้นะคะ โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับการรีวิว โอเค หลังจากถึงห้องกันแล้วนะคะ สิ่งที่เรา จะลืมไม่ได้เลยก็คือการใช้เจลล้างมือ หรือบางครั้งถ้าไม่อยากใช้เจลตาก็จะเข้าไปล้างมือที่ห้องน้ำด้วยสบู่ เพื่อว่าเราจะได้ล้างสิ่งสกปรกที่เราไปสัมผัสจาก ข้างนอกมาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตาลก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกับวอล์กหน้าว่าตาลจะพาไปที่ไหน หรือว่ารอชมคลิปหน้าว่าตาลจะทานอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไม่สวัสดีแบบยกมือนะ เราจะไม่ยกมือข้างเดียว